วันนี้นะคะ พินจะพาทุกคนไปที่การตั้งค่า นะเราจะเข้าไปเลยเพื่อที่จะไปลบแอปค่ะ นี่เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ และเราก็เลื่อนนะคะ ไปหา คำว่า แอปนะ ไปหาคำว่าแอป นี่คลิกเข้าไปเลยค่ะ หาคำว่าแอป แล้วคลิกเข้าไปที่แอป ก็ไปเลื่อนหา นะคะ ตอนนี้ก็ เราจะไปเจอ คำว่า อะไรอะไฟล์ก็ได้ Facebook ก็ได้นะคะ หรือ LINE เราอยากเข้าไปลบอะไร ให้เราเลื่อนไปหาจุดๆนั้นนะ Business Suite ลองเข้าไปให้ดูนะคะ พอเราเห็นเสร็จ เราก็เลื่อนขยับขึ้นไปอีกนะคะ เราไปหาคำว่าที่จัดเก็บที่เก็บนะคะ มี 533 ที่ใช้ไป ทุกคนคลิกเข้าไปเลยนะคะ พอเราคลิกเข้าไปเสร็จ เราจะเห็นคำว่า cache นะ แล้วก็ให้เรามองมาข้างล่างค่ะ เราจะเห็นคำว่าลบแคชให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ แค่นี้นะ เราก็กลับมาดูแคชอีกที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วจ้า